ใช่ไหม คุณครูก็จะใส่ลำไยที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ ค่ะลำไยค่ะ น่าทานมากเลย นี่ลำไยนะคะค่ะ นะคะคุณครูสามารถ confirm เลยนะคะว่าแกงเขียวหวานไก่ใส่ ลำไยสุดอร่อยจริงๆเลยค่ะ ค่ะสุดยอดมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านนะคะกับ ลำไยผลโตค่ะไร้สารพิษส่งตรงมาจาก เชียงใหม่ ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ลำไยผลโตๆเลยนะคะคุณครูนั่งทานไปคุณครูก็มาคิดว่าถ้าเราแปรรูปนะคะลำไยเนี่ยให้เป็นอาหาร ก็ทุกคนก็จะต้องรู้จักอยู่แล้วค่ะลำไยทำขนมนะคะทำขนมสาคูเปียกลำไยหรือทำเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้ค่ะก็มี เมนูเยอะแยะนะคะที่จะสร้างสรรค์ให้ลำไยนี้มีคุณค่าแต่คุณครูก็มาคิดว่าถ้าเกิดคุณครูจะทำคุณครูจะทำเมนูอะไรดีที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็มาทานพร้อมๆกับคุณครู คุณครูก็คิดไปคิดมาคิด ออกแล้วค่ะ เมนูที่คุณครูจะรังสรรค์นะคะคุณครู เอ่อจะนำเสนอนะคะในเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่ลำไย ค่ะส่วนประกอบของคุณครูนะคะก็ แกงเขียวหวานทั่วไปละค่ะตัวหลักคือลำไย แล้วก็มีไก่ นะคะแล้วก็มีพริกแกงเขียวหวานคุณครูซื้อสำเร็จมามีมะเขือมีพริกมีใบโหระพามีกะทิแล้วก็ ที่สำคัญนะคะน้ำตาลโตนดด้วยค่ะคุณครูใช้น้ำตาลโตนดมามีส่วนร่วมในการปรุงแกงเขียวหวานกับคุณครูค่ะเพราะฉะนั้นไปเลยค่ะไป ทำแกงเขียวหวาน ไก่ใส่ลำไยกับคุณครูค่ะไป คุณครูจะใส่ หัวกะทินะคะ ใส่หัวกะทิลงไปก่อน คุณครูก็จะใส่พริก แกงเขียวหวานนะคะ ซึ่งทางร้านเขาก็แนะนำให้มีส่วนผสมมาให้คุณครูหลายอย่างนะคะเป็นพริก ที่จะออกรสเผ็ดด้วยนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ คนให้พริก กับกะทิเข้ากันนะคะ หอม เดือดแล้วนะคะ ไก่ค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ คุณครูจะใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ก็เราก็หั่นชิ้นไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เพื่อให้เนื้อของพริกแกงนั้นเข้าไป อยู่ในเนื้อไก่ คุณครูมีหางกะทิด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาหางกะทิใส่ลงไป ประมาณเรามาปรุงรสกันเลยนะคะค่ะ คุณครูก็จะใส่น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ มาจากเมืองเพชรค่ะ คุณครูไปดูเขาทำกับมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะยังใส่ไม่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีลำไยด้วยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็คอยให้น้ำเดือด เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่มะเขือค่ะ มะเขืออันนี้คุณครูหั่นล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำค่ะ เรามาใส่มะเขือก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ขณะที่คอยให้มะเขือสุกนะคะ คุณครูมีขนมจีนค่ะ เดี๋ยวจะทานกับแกงเขียวหวานนะคะ แล้วอันนี้เครื่องเคียงค่ะ ทอดเรียบร้อยแล้ว เริ่มหิวแล้วนะคะ ได้กลิ่นนี่หิวแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูสิว่าหอม มะเขือสุกแล้วนะคะ สุดยอด เมนูนี้ภาคภูมิใจนำเสนอค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูใส่น้ำตาลลงไปไม่มากนะคะ ก็แกงเขียวหวานมันก็ต้องเน้นหวานใช่ไหม คุณครูก็จะใส่ลำไยที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ ค่ะ ลำไยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ใส่ลำไยลงไปค่ะ เพื่อนๆได้กลิ่นของคุณครูไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปคุณครูก็จะใส่พริกนะคะ พริกสดสีแดงเพื่อให้เกิดสีสันสวยงามนะคะ คุณครูก็จะเน้นพริกสดสีแดงค่ะ หั่นไม่ชิ้นไม่เล็กนะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะกดให้ ลงไปในนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ ใบโหระพานะคะ คุณครูก็จะโรยลงไปเลยนะคะ ค่ะ แกงเขียวหวานนี่ขาดใบโหระพาไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็จะกดลงไปนะคะ ให้มิด เดี๋ยวถ้าไม่ให้เขาสุกแล้วจะดำค่ะ คุณครูก็จะเลยนะคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่ลำไย โอ้ค่ะ สุดยอดค่ะ ทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ นี่ เพื่อนๆเห็นยัง เห็นยังคะ กำลังเดือดปุดๆเลยค่ะ ค่ะ ยังเดือดปุดๆอยู่เลยนะคะ คุณครูก็ตักข้าวมาแล้วร้อนๆค่ะ พร้อมกับขนมจีนค่ะ และขาดไม่ได้ปลาสลิดค่ะ ว้าว ค่ะ ตอนนี้ก็จะทานร้อนๆไปด้วยกันนะคะ เนี่ยให้เขาเดือดไปแล้วก็คุณครูก็ทานไปนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็จะตักเลยนะคะ ตักเลย ตักเลยค่ะ สุดยอด น่าทานมากเลย นี่ลำไยนะคะ ค่ะ มันสุดยอดจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อือหือ นี่ถ้า ยังไงคะ คุณครูสามารถ confirm เลยนะคะว่าแกงเขียวหวานไก่ใส่ลำไยสุดอร่อยจริงๆเลยค่ะ ค่ะ สุดยอดมากๆ เข้ากันมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทานกับขนมจีนนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ สุดยอดมากค่ะ ลำไยเป็นเนื้อๆเลยนะคะลำไย แกงเขียวหวาน ไก่ใส่ลำไย อร่อยอร่อยทานกับขนมจีน หรือ ข้าวสวยร้อนๆ กับเครื่องเคียงปลาสลิดทอด สุดยอดค่ะ มาทานกับคุณครูนะคะ